สวัสดีครับ ผมจะพามาดู MSX กล่องเดิม remap 2 โหมดนะครับ นี่นะครับ กล่องเดิมจริงนะครับ ไม่ใช่กล่อง API ผมได้ทำการต่อสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้โหมด1นะครับ นี่ครับ โหมด2นี่ครับ โหมด1ธรรมดา โหมด2เดินหอบนะครับ ดูที่ครับ นี่ครับโหมด1โหมด1ครับโหมด1โหมด2นี่ครับโหมด2ก็จะเดินหอบ โหมด1ก็จะเดินธรรมดานะครับ มีแบ็คไฟนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ กล่องเดิม remap 2 โหมดนะครับ